ของฝากจากฟากฟ้าที่ข้าก็ไม่อยากได้
ครับ อือฮึ เออจริง
อยู่ดีๆมันลอยมามันหล่นลงมาแล้วมาปึ๊กใส่หน้ากระจกช่วยกันดูหน่อยค่ะว่าของฝากที่ว่ามันคืออะไรคะ
ครับ ครับ
ยังทูตพาณิชย์ไทยในจีนแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการหารือร่วมกับกรมการข้าวและกรมทรัพย์สินทางปัญญายังทูตพาณิชย์ไทยในจีน แล้วก็อยู่ระหว่างการหารือร่วมกับกรมการข้าวและกรมทรัพย์สิน
โอ้
โอ้โฮอะไรมันตุ๊บลงมาเนี่ยฮะ
ยคุณ คือทีแรกนี้ฉันมองนะหินใช่ไหมอ่ะแบบมันเร็วมากแป๊บเดียวมากแล้วกระจกแตกแบบเนี้ย
เออ นี่ ไอ้แดงๆเนี่ยตอนแรกนึกว่าหินอะไรสีแดงหรือเปล่าแต่เดี๋ยวคุณอาริยาเฉลย
ค่ะ เดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมดูค่ะแล้วเหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าวันที่17ที่ผ่านมาเส้นนี้คุณเส้นบรมราชชนนีช่วงกม.ที่98อ่ะแล้ววัตถุอะไรบางอย่างที่มันร่วงตกลงมาใส่กระจกมันคืออะไรกันแน่
ครับ ครับ เอ๊ะข้างบนมีก่อสร้างอะไรไหมฮะ
ก็ไม่เห็นมีนี่คะ
ไม่มีนะฮะคือมันไม่ใช่ใต้ทางก่อสร้างรถไฟฟ้าอะไรเลยนะ
คุณ ใช่หรือถ้าเกิดว่าเป็นใต้ทางก่อสร้างจริงๆต้องมีสแลนมีป้ายมีอะไรมากันไหมล่ะ
ครับ หรือถ้าเป็นเส้นพระราม2ก็จะไม่น่าแปลกใจ
โหยคุณ
อันนี้เส้นบรมราชชนนีไม่มีการก่อสร้างนะ
พูดแบบนี้ว่าเส้นพระรามสองไม่น่าแปลกใจนี่มันเป็นตลกร้ายที่จี๊ดเหมือนกันนะคะ
<chuckles> ครับ
เส้นบรมราชชนนีตรงนี้ก่อนเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกจริงๆตั้งสติได้นะหักพวงมาลัยชิดซ้ายเลยนี่ดีนะเนี่ยลูกชายอ่ะเพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้ถ้าลูกนั่งอยู่ในรถด้วยนี่แล้วกระจกทะลุแตกลงมานี่ไม่รู้จะทำยังไงทีนี้พอตั้งสติได้ปั๊บเนี่ยเธอไปเช็คสภาพคือเห็นแล้วแหละว่ามันแตกแต่ตอนที่ออกไปดูเนี่ยยังไม่เจอนะไอ้วัตถุที่ว่าน้ำตาลแดงๆแดงๆมันคืออะไรย้อนดูกล้องหน้ารถแล้วเมื่อกี้เราทำภาพสโลว์ภาพช้าให้คุณผู้ชมดูก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อ
ครับ
ไอ้ที่เห็นเนี่ยเราหยุดเราฟรีซภาพไว้เนี่ยมันคือน็อตคุณน็อตขนาดเท่าหัวแม่โป้งอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงมาจากไหนก่อสร้างก็ไม่ได้ก่อสร้างทางก็ไม่ได้ทำรถใหญ่ก็ไม่มีไม่รู้ไงคะว่าอ้าวมันมาจากไหนและจะเรียกใครให้รับผิดชอบได้ก็ต้องบอกประกันตัวเองนั่นแหละค่ะเปลี่ยนกระจกบานหน้าทั้งแผ่นแหละตอนนี้ให้ประกันดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็มีการโพสต์เพิ่มเติมด้วยบอกว่าจริงๆไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครเลยนี่ตกใจมากนะพยายามประคองสติก็ถือว่าเป็นข่าวซวยแล้วกันที่โดนแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันทะลุมากระจกแตกแล้วมาโดนคนขับหรือมาโดนคนนั่ง
ครับ
ไม่อยากจะคิดภาพจริงๆค่ะดังนั้นนี่ขนาดเธอบอกว่าตอนขับรถเนี่ยก็มีสติไม่ประมาทแล้วนะ
ครับ
ระวังตัวเองมากขนาดไหนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆค่ะคุณผู้ชม
จริงๆนะฮะ